พี่ตุ๋มขี้เกียจไปสคบถ้าเกิดว่าใครที่มีการจองชุดไว้นะหลายคนงงสงสัยพี่ตุ๋มคือบริหารงานยังไงเพราะว่าที่ร้านเนี่ยก็คือแบบว่าพี่ตุ๋มเขาบอกเลยว่าลูกค้าเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่น้อยๆนะคะแต่ละปีนี่ที่เราบริการคุณลูกค้าเนี่ยฤกษ์แต่งงานคือฤกษ์ดีของเราคือฤกษ์ดีของทุกคนชุดชุดชนไหมชุดชนไหมจะได้ไม่ปวดหัวแล้วจะไม่ต้องมาฟ้องกันไม่ต้องไปสคบนะคะพี่ตุ๋มขี้เกียจไปนะคะเวลาชุดนะถ้าเกิดว่ามีการจองไว้แล้วเนี่ยพี่ตุ๋มก็จะล็อกไว้ให้นะคะคนอื่นไม่มีสิทธิ์ใส่ก่อนเรานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอ่อคนอื่นถ้าเกิดว่าเขาใส่ได้เหมือนกันแต่ว่าเขาต้องหลังเราสำหรับการที่จองไว้แล้วนะเราก็จะจองไว้ให้เรียบร้อยนะคะติดชื่อติดอะไรไว้ให้เรียบร้อยถ้าเกิดว่าจะใช้ก็คือใช้หลังเราแต่ถ้าเกิดว่าใคร ถ้าเกิดว่าจองแล้วนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ต้องรับเงื่อนไขให้ได้นะ อีกอันหนึ่งเป็นเขาเรียกว่า บางคนเขาก็ไม่รู้ทำไมต้องมีปรับมีอะไรด้วยอะไรเงี้ยปรับสำหรับการจองจองชุดอะนะคะเพราะว่าเขากันไว้ให้ไม่ให้แบบว่ามีการเอ่อเขาเรียกว่ามีการเอาชุดไปใช้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าแต่การทำงานจะได้ง่ายขึ้นนะคะการทำงานจะได้ง่ายขึ้นถ้าเกิดว่าสมมติว่า อ่าชุดจะได้ไม่ชนนะคะถ้าเกิดว่าน้องเจ้าสาวบางที่เขาเขาอาจจะแบบชอบชุดนี้เขาก็จองไว้พอจองไว้ปุ๊บเสร็จแล้วนะคะ คนอื่นอ่ะใช้ใช้ หลังเขาได้ใช้ก่อนไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าสาวเองล่ะถ้าเกิดว่าชุดใหม่เรื่อยเจ้าสาวแบบจองไว้แล้วอ่ะชุดคอลเลคชันใหม่เข้าชอบชุดใหม่ของพี่ตุ๋มอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้ไหมพี่ตุ๋มได้เหมือนกันค่ะแต่คุณต้องรับเงื่อนไขให้ได้ว่าคุณจะมีค่าปรับ สองพัน ค่าเปลี่ยนใจ สองพัน นะคะอ๋อตอนนี้ที่ร้านเรารู้สึกว่าเพิ่มเป็น สามพัน แล้วนะตอนเนี้ย <laughs> นะคะการปวดหัว <laughs> พี่ตุ๋มขี้เกียจไปสพบอันนี้รับให้ได้นะคะรับให้ได้นะคะแต่ละแบบว่าเหมือนกับแต่ละร้านเขาก็จะมีแบบนโยบายแบบนี้แหละบางคนเขาบอกว่าแปลกมากเลยไม่เคยเห็นนะคะจริงๆแล้วมันจำเป็นค่ะจริงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือแบบว่าคือเอาคนนี้ก็ชอบคนนี้ก็ชอบชอบชุดเดียวกันเอาวันงานวันชนกันอีกอ่ะเออเกิดปัญหาไหมเกิดค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีนโยบายร่วมกันนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่จองก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครจองไว้แล้วเราก็จะเก็บไว้ให้คุณได้ใช้ในงานแน่นอนนะคะเออเราจะได้ไม่ต้องโดนฟ้องกันด้วย <laughs> นะคะอ่ามันเคยเกิดปัญหาแล้วนะอันนี้คือแบบว่าเล่าให้ฟังเพราะว่าเราจะได้เตรียมตัวบางทีไม่ได้มาใช้ แพ็กเกจกับพี่ตุ๋มก็ตามแหละคือร้านอื่นๆเขาก็เป็น standard เหมือนกันเขาก็มีค่าเก็บแบบนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนแบบสงสัยเออพี่ตุ๋มถ้าเกิดว่าใช้งานเอาชุดไปเครื่องประดับไปนั่นน่นนี่ไปต้องจ่ายอะไรไหมจ่ายค่ะนะคะจ่ายอะไรจ่ายมัดจำมัดจำชุดจ้ะมัดจำชุดถ้าเกิดว่าชุดอ่าเราเราเอาไปใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยเอาชุดมาคืนเราก็คืนมัดจำให้ ทุกร้านเหมือนกันนะทุกร้านไม่ได้ว่ามาใช้สตูดิโอพี่ตุ๋มเป็นสตูดิโอเดียวนะลูกคือแบบที่อื่นเขาก็เป็นเหมือนกันนะคะเป็น standard เนาะก็คือเล่าให้ฟังไงเล่าให้ฟังนะคะเล่าให้ฟังเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะได้รับสถานการณ์ทันนะคะแต่นี่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายหรอกไม่ใช่ค่าใช้จ่ายพอหนูเอาชุดมาคืนหนูแต่งเขาเรียบร้อยแล้วหนูก็เอาชุดมาคืนแล้วก็คืนตังค์ให้ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนมากพี่ตุ๋มไม่ค่อยได้ปรับลูกค้าหรอกนะคะตั้งแต่เปิดร้านมาไม่เคยปรับลูกค้าเลยนะคะเป็นอย่างนั้นเนาะแต่ละร้านเขาก็จะมีนโยบายแบบนี้แหละคร่าวๆเล่าให้ฟังเพราะว่าบางคนหัวแบบเออแบบ แบงๆอยู่ไงคือแบบคิดอะไรยังไม่ออกแล้วก็แบบเออได้ความรู้จากพี่ตุ๋มแล้วก็จะได้มาแบบเออจะได้เข้าใจแล้วก็ไปปรับใช้แล้วก็วันวันเราแต่งงานแหละจะได้ไม่มีปัญหาด้วยเพราะว่าเราเข้าใจ เออใช่ไหมล่ะเราเข้าใจด้วยว่าเออมันต้องมีค่าอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่านั่นค่านี่ด้วยอะไรเงี้ยอย่างที่พี่ตุ๋มแจ้งแบบกติกาให้ทราบอ่ะอืมร้านอื่นเขาก็จะมีกติกาเหมือนกันแหละนะคะพี่ตุ๋มคิดว่านะเออเพราะว่าร้านใหญ่ๆของพี่ตุ๋มนี่คือมีกติกาแบบนี้แน่นอนนะคะเรามีสองสาขานะคะพี่ตุ๋มมีสองสาขามีที่กรุงเทพแล้วก็ที่ระยองจ้ะนะคะมีที่กรุงเทพแล้วก็ที่ระยองนะที่กรุงเทพอยู่ตรงไหนที่กรุงเทพอยู่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดค่ะนะคะ หัวมุมหน้านิวาสยี่สิบเก้าเลย หัวมุมหน้านิวาสยี่สิบเก้าเลยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่านะคะอ้อมแอมนะคะใครที่อยู่อ้อมแอมระยองหรือว่ากรุงเทพนะคะใครอยากจัดงานนะคะพี่ตุ๋มก็ขอเชิญนะแต่ว่าก็ต้องมาจองล่วงหน้าเป็นปีเลยนะเพราะว่าคือนะคะแพ็กเกจ organize เนี่ยค่อนข้างที่จะขายดีพี่ตุ๋มไม่ค่อยขายสเปะสปะนะคะกลัวโดนฟ้องนะแพ็กเกจนี้นะคะไปจัดงานให้แน่นอนเพราะว่าพี่ตุ๋มนะคือมีสตูดิโอแน่นอนไงนึกออกไหมมีร้านใหญ่แน่นอนเพราะฉะนั้นคือการจัดงานพี่ตุ๋มต้องไปให้แน่นอนไม่งั้นโดนฟ้องนะจ๊ะ นะพี่ตุ๋มก็ขี้เกียจไปสคบอีกนะคะแต่คือเราจะต้องมาล่วงหน้าหลังๆมานี่พี่ตุ๋มไม่ค่อยโลภเท่าไหร่พี่ตุ๋มไม่ค่อยรับงานซ้อนสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นนี่เต็มแล้วพี่ตุ๋มก็จะเต็มเลยนะจ๊ะเดือนที่พฤศจิกาประชาสัมพันธ์ก่อนใกล้จะเต็มแล้วนะจ๊ะใกล้จะเต็มแล้วสำหรับงานจัดงานเนาะการจัดงานนะคะ อ่ะบางคนบอกว่าพี่ตุ๋มอยากให้เล่าเรื่องการจัดงานคือส่งมาเยอะเลยถามมาเยอะเลยนะเออนะคะเดี๋ยวพี่ตุ๋มเล่าให้ฟังการจัดงานยังไงพี่ตุ๋มค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือแบบคนถามมาเยอะนะคะส่วนมากแปลกมากเลยพี่ตุ๋มงงมากเลยพี่ตุ๋มทำงานที่ระยองนี่คนที่ถามมาเป็นผู้ชายโว้ย <laughs> ผู้ชาย <laughs> หลวงพ่อเหรอคะ <laughs> กำลังส่งแล้วนะคะหลวงพ่อ นะ
พอที่อยู่ดีๆก็มีคนมารัก
กระมังส่งแล้วค่ะหลวงพ่อออกกันไหนไง นะคะพวกโต๊ะต่างรถน้ำสังพี่ตุ๋มมีให้นะไม่ต้องไปยืมวัดนะบางทียืมวัดเนี่ยอาจจะมีชื่อติดนะคือแบบว่า นะคะเออ ต้องร่วมอนุโมทนาบุญกับเขาด้วยมีชื่อติดด้วยนะคะ แต่ของพี่ตุ๋มจะไม่มีชื่อติดนะของ organize ของเรานะไม่มีชื่อติดนะ เพราะฉะนั้นก็จะดีแบบว่าเป็นงานมงคล นะคะ งานมงคลกับงานอัปมงคลเราก็จะแยกกันนะคะถ้างานมงคลนี่ก็คือพิธีพระนี่เขาก็จะเป็นพิธีพระ จำนวนขี้ค่ะ จำนวน อ่าจำนวนขี้นะจำนวนขี้อย่างเช่นพระเก้ารูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคุณต้องแบบว่าเคลียร์กับ ที่วัดก่อนนะว่าคุณจะให้แบบเหมือนกับว่าต้องแจ้งหลวงพ่อด้วยนะว่าเราจะให้หลวงพ่อนี้ฉันที่ที่บ้านจัดงานที่บ้านใช่ไหมสมมติจัดงานที่บ้านจัดงานที่โรงแรมจัดงานที่รีสอร์ทจัดสถานที่น่ะ สโมสรตอนที่นิมนต์พระมาเนี่ยจะให้พระฉันที่นั่นหรือเปล่าหรือว่าเราจะมีปิ่นโตกลับไปให้พระฉันที่วัดเราก็เราก็ต้องเคลียร์ด้วยนะเออบางคนแบบเขาไม่มีประสบการณ์ลืมไปบางทีลืมไปแม้แต่กระทั่งคุณพ่อคุณแม่เราก็ลืมไปนะบางทีแบบว่าเออก็จัดดูจัดปะไปคร่าวๆมันมีหลายพิธีการอะไรเงี้ยแต่คือพองานของตัวเองคุณพ่อคุณแม่มาฟังมาฟังเลยมาฟังพี่ตุ๋มเลยนะคะใครที่แบบว่ามีลูกโตแล้วอะไรเงี้ยคือลูกเออเขาจะมีพิธีมงคลเกิดขึ้นนะเออมาฟังพิธีการพี่ตุ๋มบางทีแบบว่าเราไป นิมนต์พระมาก็จริงแหละแต่ไม่ได้แจ้งท่านว่าฉันที่ฉันที่แบบว่าฉันที่นั่นฉันที่บ้านหรือว่าจะฉันที่รีสอร์ทหรือจะฉันที่โรงแรมที่เราจัดงานอะนะคือต้องเคลียร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ทีมงานทุกฝ่ายเขาก็จะได้แบบว่าเหมือนประสานงานกันนั่นโน่นนี่นะคะแล้วก็ เนี่ยนะคะ <laughs> คิดอะไรไม่ออกไม่ได้มีกระดิ่งไงจริงๆพี่ตุ๋มมีกระดิ่งนะขี้เกียจมันมันจะปิ้ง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 อะรำคาญมันแบบก้องในหูเลยเนาะเออเราก็เอาเป็นแบบว่าแบบเออสบายๆแบบเนี้ย
'Cause all I want is you. I'm gonna make you.
อ่ะมีมีฝ่ายเอ่อเหมือนกับว่าฝ่ายการตลาดฝากมานะคะแพ็กเกจจัดงานนะคะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จริงๆแพ็กเกจจัดงานเริ่มที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ว่ารู้สึก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย น่าจะเต็มนะตอนนี้นะ อืม คนมาจองไว้แหละคือแบบมีที่มีมีเหลืออยู่นี่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ที่ตอนนี้นะวันนี้นะณวันนี้ถ้าเกิดว่าใครจะจองนี่ก็คืออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะเอาแพ็กเกจนี้เนี่ยจะเป็นพิธีเช้าจ้ะพิธีเช้ามีอะไรบ้างนะคะมีฉากผ้านะคะโต๊ะหมู่บูชานะคะ แจกันดอกไม้หนึ่งคู่มีให้นะคะกระถางธูปมีให้เชิงเทียนที่ต่อเทียนนะคะมีให้ชุดอาสนะมีให้เทียนน้ำมนต์มีให้ขันน้ำมนต์นะคะพร้อมพร้อม ไม้พรมนะคะมีให้นะคะ หมอนรองกราบมีให้ด้วยเรียบร้อยเพราะว่าเวลากราบนี่เราจะได้สวยงามด้วย ชุดกรวดน้ำมีให้นะคะ สายสิญจน์ธูปเทียนมีให้นะคะ ถุงสำหรับตักบาตรมีให้ นะคะกระโถนพระมีให้เรียบร้อยนะคะผ้าปูโต๊ะนะคะมีให้ด้วยนะคะ ผ้าตูปูโต๊ะตักบาตรมีให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ โต๊ะขาวหนึ่งสองตัวอ๋อเขามีวงเล็บให้ด้วยนะว่าโต๊ะขาว หนึ่งถึงสองตัว ในพิธี พระประธานดอกไม้สดสำหรับไหว้พระเป็นกรรมสิ่งที่เจ้าภาพต้องเตรียม <laughs> มีวงเล็บมาพี่ตุ๋มก็นึกว่านี่นะคะคืออันนี้คือสิ่งที่เจ้าภาพต้องเตรียมนะคะ แต่แต่พิธียังไม่หมดแค่นี้ มีพิธีสวมแหวนมั่นมีให้ด้วยเรียบร้อยนะสวมแหวนมั่นอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์สินสอดนะคะ เอาอุปกรณ์เรียงสินสอด อุปกรณ์เรียงสินสอดคือเรา organize ไม่ได้จัดไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้เตรียมสินสอดให้นะแต่คือจะเตรียมอุปกรณ์ให้นะคะอุปกรณ์เรียงสำหรับเรียงสินสอดนึกออกไหมที่แบบว่า ที่ปูเงินปูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าอุปกรณ์นะคะเงินไม่ได้เตรียมให้จากเงินนะคะให้เจ้าภาพเตรียมเองนะ ผ้าห่อสินสอดมีให้นะพานแหวนมั่นมีให้นะคะพวกนี้คือแบบอุ๊ยปุ๊กปิ๊กบางทีเจ้าภาพก็ลืมอ่ะ organize จะจัดการให้นะคะนะคะ ข้าวตอกดอกไม้นะคะ ถั่วงาใบเงินใบทองนะคะใบนาคนะคะเตรียมให้นะคะอันนี้ organize เตรียมให้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครใครใครไม่มีใบเงินใบทองนะพี่ตุ๋มปลูกไว้นะคะปลูกไว้งามมากเลยมาขอพี่ตุ๋มได้นะใครไม่จำเป็นต้องมาซื้อกับพี่ตุ๋มก็ได้ไม่เป็นไรนะคะพี่ตุ๋มอยู่จังหวัดระยองนะคะถ้าเกิดว่าสมมติว่าพิธีการเอางานด่วนหาที่ไหนไม่มีนะบ้านพี่ตุ๋มมีนะคะมามาเด็ดไปใช้งานได้เลยนะคะฟรีนะคะพิธีรับไหว้นะคะพิธีรับไหว้มีนะอ่า จะเป็นพิธี รับไหว้แบบไทยก็ได้หรือว่าเป็นพิธียกน้ำชาก็ได้นะคะเราก็จัดให้เช่นกันนะจ๊ะ นะคะก็มีหมอนรองกาบให้ด้วยพรมปูพื้นบริเวณพิธี เอ่อ อ๋อบริเวณพิธีที่ต้องใช้เนี่ยเรามีให้ด้วยเรียบร้อยแล้วก็มีพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ก็มีให้ด้วยเรียบร้อย ม่าน บ้านม่านด้านหลังพร้อมดอกไม้ ดอกไม้ประดับนะคะ คือคือจัดม่านด้านหลังนะคะคือแล้วก็พร้อมดอกไม้ประดับด้วยเวลาถ่ายรูปเขาก็จะได้ถ่ายสวยเนาะนะคะ แล้วก็ป้ายชื่อนะคะ พานพานรองน้ำสังมีให้ดอกไม้ประดิษฐ์นะคะเป็นแบบพานรองน้ำสังแบบดอกไม้ประดิษฐ์นะราคานี้นะคะ ชุดต่างและชุดสังแต่ว่าเออเดี๋ยวพี่ตุ๋มวงเล็บนิดนึง พานรองน้ำสังเนี่ยดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยนะคะพี่ตุ๋มค้านนิดนึงนะทุกงานเลยนะ Princess Bride ทำให้แบบว่าเลิศมากเลยนะคะคือทำเซอร์ไพรส์คือแบบทำเซอร์ไพรส์เจ้าภาพอ่ะคือเวลาพานรองน้ำสังทุกทีเลยเขาใช้ดอกไม้สดกันทั้งนั้นเลยอ่ะอ่า Princess Bride นะคะอันนี้เขาลงไว้เผื่อไว้เฉยๆแต่จริงๆในความเป็นจริง Princess Bride จัดให้เป็นดอกไม้สดไม่ต้องห่วง นะฮะสวยสดชื่นกว่าเลิศนะฮะ ลงทุนนะฮะส่วนมากพี่ตุ๋มว่าอยู่ได้แต่กำไร <laughs> ชุดเพราะว่าพวกดอกไม้สดมันจะแพงไงยิ่งพิธีการงานขึ้นมาในช่วงที่เราแต่งงานเนี่ยนะโหดอกไม้แพงมากเออแล้วก็วันดีของเราคือวันดีของทุกคนอ่ะเออนั่นแหละพี่ตุ๋มก็เลยได้แต่กำไรนะจ๊ะอันนี้ Princess Bride ในสัดส่วนเยอะก็แบบสมนาคุณให้กับลูกค้าและทำเซอร์ไพรส์ตลอดอือฮึ นักจัดดอกไม้ทำเซอร์ไพรส์ตลอดนะ <laughs> นะคะแล้วก็ ชุดต่าง รดน้ำสังนะคะสำหรับหลั่งน้ำเนี่ยมีพร้อมให้ด้วยเรียบร้อยนะไม่ต้องหานะจ๊ะนะคะทีมงานถ้าเกิดว่าสังเสริงแตกมาก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจของเรามีเยอะนะคะมีหลายเซตมีหลายชุดนะคะ สายมงคลนะคะสายมงคลแป้งเจิมมีให้ด้วยเรียบร้อยนะคะจัดให้เลยเพราะว่ากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กพวกเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยเจ้าภาพลืมตลอดไม่ต้องห่วง organize ถ้าได้จ้าง organize ดูแลให้นะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มาลัยคู่บ่าวสาวดอกไม้สดเป็นดอกไม้สดด้วยนะคะจัดให้เลยนะแล้วก็มีพิธีส่งตัวพิธีส่งตัวตรงนี้ไว้ดีมากเลยมีถุงทองถุงเงินถุงทองนะคะแล้วก็ อ่า เอาแมวหมอบมีให้นะคะไม้เท้าคู่มีให้ข้าวตอกดอกไม้โรยเตียงมีให้พวกนี้เนี่ย organize จัดให้ จัดให้เลยไม่ต้องคืนนะคะสมนาคุณให้เจ้าภาพเลยไม่ต้องคืนจะไม่ต้องคืนนะคะ แล้วก็ มีพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์มีให้ด้วยเรียบร้อยนะหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เนี่ย ม่านด้านหลังพร้อมดอกไม้ประดับมีให้ป้ายชื่อนะคะมีให้ พานรองน้ำสังดอกไม้ประดิษฐ์มีให้ ชุด อ๋อเมื่อตะกี้เราแจ้งไปแล้วนี่เนาะ อ่ะมามาพิธีขอโทษทีอันนี้คือมีให้หมดแล้วนะพิธีขันหมากมีให้อีกคราวนี้ขันหมากเอกนะคะ แล้วก็พานขันหมากมีให้พานธูปเทียนแพมีให้นะคะ พานสินสอดมีให้พานแหวนมั่นมีให้ พานส่งตัวบ่าวสาวมีให้ด้วยเรียบร้อยนะคะไม่ต้องหานะคะพานขันหมากโทสองคู่มีให้ สิ่งที่สิ่งที่เจ้าภาพนะต้องเตรียมก็คือโต๊ะ โต๊ะเอ่อโต๊ะหน้าขาวก็เรียกโต๊ะหน้าขาวนะ สองถึงสามตัว ที่ต้องเตรียมนะคะอ่าสวัสดีค่ะคุณหัวใจนะคะสวัสดี นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือดีมากแพ็กเกจ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะรู้สึก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หมดแล้วนะคะคือเขาเลยไม่ส่งมาให้พี่ตุ๋มไง ปกติเขาจะส่งมาให้พี่ตุ๋มอ่านนะอันนี้หมดแล้วนะคะแล้ววันนี้พี่ตุ๋มมาผิดเวลาด้วยนะคะทุกคนมาผิดเวลาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพี่ตุ๋มจะมีนัดในช่วงหกโมงถึงสองทุ่ม <laughs> เลยมาก่อนมาก่อน เดี๋ยวไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยวไม่ได้ไลฟ์อยากเล่าให้ฟังอยากเล่าให้ฟังฟรีๆนะคะรับความรู้ไปฟรีๆเลยไม่ต้องห่วงเลยนะคะพี่ตุ๋มไม่จำเป็นต้องเอาเงินเอาทองมาให้พี่ตุ๋มนะพี่ตุ๋มคือแบบว่าไลฟ์ไปก็มีความสุขไปนะเล่าให้ฟังเนาะนะคะ อ่ะแล้วก็มีพิธีเช้าแล้วก็มีพิธีฉลองด้วยนะหกหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยอันนี้คือส่งมาให้อีกเดี๋ยวค่อยอ่านนะเดี๋ยวค่อยอ่านเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังหรือว่าใครอยากได้ราคาเท่าไหร่นะคะอยากให้เอ่อเราเสนอราคาอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งมาได้เลยนะคะมีงบเท่าไหร่แจ้งมาได้เลยนะคะเสนอไปให้นะคะถ้าเกิดว่าชอบค่อยจองนะคะไม่เป็นไรนะคะชอบค่อยจองไม่ได้แบบบังคับนะไม่ได้บังคับไม่ต้องกังวลใจนะคะแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าใครนะคะคือแบบว่าเอ่อจัด เพราะว่าเจ้าต๊อกต๊อกเนี่ยไปเด้งอยู่จังหวัดอื่นๆนะคะมั่วเลย เพราะว่าพี่ตุ๋มไม่ได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายและที่สำคัญแล้วพี่ตุ๋มคือทำไม่เป็น <laughs> เรื่องของเรื่องทำไม่เป็นก็เด้งมั่วเลยนะเออนั่นแหละเผื่อไปเด้งที่จังหวัดอื่นๆนะคือเราก็จะได้ไป compare ด้วยนะคะเพราะว่าคือแบบว่าเหมือนกับว่าคนที่มาเดินนะคะคือแบบขอโทษทีคือแบบว่าขนตาขนตามันแบบ มันเด้งมาใส่ตาค่ะ <laughs> คือแต่งหน้าเองอะเนาะพอแต่งหน้าเองก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีช่างแต่งหน้านะคือช่างแต่งหน้าคือแบบว่างงมากนะพี่ตุ๋มว่าทำไมช่างแต่งหน้าแต่งแพงจังเลยอะคือเราอยู่ทั้งวันแล้วมันไม่ไม่ไม่เข้าตาเลยนะ เออคือประกอบพิธีอะไรต่างๆจะหลับตาจะลืมตาจะเลี้ยวเอ่อนั่นโน่นนี่คือแบบว่าสมบุกสมบันอะงงมากเขาติดยังไงงงอันนี้พี่ตุ๋มติดเองพี่ตุ๋มยังแบบว่าเหมือนกับว่าเออมันจะเข้าตานิดนึงเราไม่ใช่มืออาชีพอะเนาะ ไม่ใช่มืออาชีพ